แต่ถ้าใครเป็นลูกศิษย์ของพระตถาคตเจ้าไม่เป็นอย่างนั้น นั่นแหละเป็นผู้ที่มีความเคารพเทิดทูนในผู้เป็นพ่อคือธรรมคือวินัย นั่นแหละทางเดินเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลทางเดินเข้าสู่สุคติภูมิ ก็คือธรรมก็คือวินัยนั่นแหละ ที่พวกเรานี่มันอะไรล่ะเขาเรียกว่าฆ่าพ่อของตัวเอง วัดวารามนี่สร้างงาม สง่างามมาก ศาลานี่โอ้โหเหมือนกับคฤหาสน์ แต่ตัวเองมีศีล สำรวมในศีลหรือไม่มีศีล ตัดสินปัญหาลงในหัวใจหรือไม่ ในความเคารพเทิดทูนในผู้เป็นพ่อคือศีลสมาธิปัญญา มีไหม เมื่อพ่อเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้ว นั่นนี่คือตัวแทนของพระองค์ ธรรมวินัยนั้นเลยเป็นตัวแทนของเราตถาคตนะ เมื่อเราตถาคตจากลูกจากหลานไปแล้ว เมื่อพ่อตายจากลูกไปแล้วถึงใจดี พวกเราไม่ทำนี่